สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและ Esport และข่าวสารในวันนี้จะมีอะไรบ้าง พบกับผม ZzMan
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า กับไอดอลของวงการ Esport เกาหลีใต้ นางแบบสุดเซ็กซี่ และหน้าตาที่น่าหยิกแก้มอย่างนี้นะฮะเราไปทำความรู้จักกับเธอกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าทำไมเธอถึงมาเป็นไอดอลแห่งวงการ Esport เกาหลีใต้ได้ เธอคนนี้นะครับมีชื่อว่าชินแจอึนอายุ 29 ปีแล้วนะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ เธอคนนี้เนี่ยอายุ 29 ปีแล้ว เธอคือหนึ่งในนางแบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีนะครับ หน้าตาที่เด็กกว่าวัย รูปร่างนี่เรียกได้ว่า perfect มากๆครับเธอได้เข้าวงการนางแบบตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ โดยมีตากล้องมือดีไปถ่ายรูปเธอเอาไว้ครับ แล้วไปลงใน IG จนเกิดเป็นไวรัล และผลงานของเธอส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นแนวแบบเซ็กซี่ น่ารัก น่ารัก ซึ่งบางคนอาจจะถามมาก็ได้นะครับว่า เอ้ยพี่ เธอเป็นนางแบบ แล้วมาเกี่ยวอะไรกับไอดอลของ Esport ได้ยังไงอะคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเธอไม่ได้เป็นนักกีฬา Esport เธอไม่ได้เป็นแบบคอสเพย์เกี่ยวกับเกม คือเธอเนี่ยถูกมองเป็นไอดอลก็เพราะว่าเธอเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกม Sudden Attack ครับ และเธอเป็นพรีเซนเตอร์เกมนี้ตั้งแต่ปี 2019 เลยนะครับ และด้วยความสวยความน่ารักของเธอเนี่ย จึงทำให้ชาวเกมเมอร์ยกย่องให้เธอ เป็นธิดาแห่งวงการเกมเลยครับ คือเกม Sudden Attack เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมยอดนิยมของเกาหลีใต้เลย ถ้าเป็นในเมืองไทยเนี่ยก็อารมณ์ประมาณ PUBG ROV Free Fire อะไรประมาณนั้นเลยแหละครับ และเธอก็มีตัวละครในเกมด้วยนะครับ สุดสวยเลยทีเดียว และเธอยังมีผู้ติดตามใน IG เกือบ 2 ล้านคน ถ้าใครอยากดูไลฟ์สไตล์ของเธอมากกว่านี้เนี่ยเข้าไปติดตามใน YouTube และ IG กันได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะผมเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าหุ่นของเธอเนี่ยแซ่บมากฮะ และข่าวต่อมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ กับการจัดการแข่งขัน Esport ในเรือนจำในเมืองบาเกียวประเทศฟิลิปปินส์ฮะ ซึ่งเป็นการแข่งขัน Dota อาจจะเป็นครั้งแรกของโลกด้วยซ้ำนะ โดยทาง Facebook ของสถานีวิทยุแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ครับ ได้เผยภาพการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนะครับ เผยให้เห็นถึงว่ามีการจัดการแข่งขัน Esport และเกม Dota ในเรือนจำจริงๆ โดยนักกีฬา Esport นะครับก็เป็นนักโทษในเรือนจำนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียก็เป็นที่โด่งดังเป็นไวรัลกันอย่างมากเลยครับ ได้รับความคิดเห็น มากมายเลยละครับสำหรับผู้ที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับแน่นอนนะครับว่ามันก็ต้องมีความคิดเห็นที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งความคิดส่วนใหญ่นะครับก็มีความเห็นไปในทางที่ดี และชื่นชมกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างมากครับซึ่งบางคนอาจจะถามใช่ไหมครับว่าทำไมไม่แข่ง Dota 2 ไปเลยล่ะแข่งทำไม Dota 1 ซึ่งเขาให้เหตุผลไว้นะครับว่ามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต และความห่างชั้นระหว่าง Dota 1 กับ Dota 2 เนี่ยกราฟิกมันต่างกันมากครับ คือ Dota 2 เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคนะครับ ถ้าเป็นคอมยุคเก่าๆหน่อยเนี่ยก็ไม่ไหวเลยครับทำให้ทางเรือนจำเนี่ยจึงต้องเลือกเกม Dota 1 ครับดีที่สุดในการจัดการแข่งขัน เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นนะครับของวงการ Esport เลยก็ว่าได้นะฮะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าที่ Travis Scott เนี่ยไป collab กับ Fortnite ซึ่งเป็นอีเวนต์ 3 วันเนี่ยจำได้ไหมฮะ ตอนนั้นเนี่ยมีคนดูรวมๆประมาณ 27 ล้านคนทั่วโลกอะครับ ซึ่ง Travis Scott เนี่ยจะได้รายได้เท่าไหร่ ล่าสุดนะครับนิตยสาร Billboard นะครับประจำเดือนกรกฎาคมก็ได้ออกมาเผยข้อมูลเบื้องหลังสถิติ และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรายได้ของ Travis Scott นะครับที่แค่เอาตัวการ์ตูนแอนิเมชันพี่แกไปเต้นไปเต้นมา และก็เปิดเพลงในเกม Fortnite เนี่ยพี่แกจะได้รายได้เท่าไหร่ ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทาง Epic Game ไม่ได้เปิดเผยรายได้นี้ รวมไปถึงสังกัดของ Travis Scott ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เปิดเผยว่าดีนี้มีรายได้เท่าไหร่นะครับโดยในอีเวนต์ครั้งนี้นะครับในเกม Fortnite ทาง Billboard ก็ได้ประมาณว่ารายได้จากการที่มีแอนิเมชันของ Travis Scott เนี่ยเต้นไปเต้นมา แล้วก็แค่เอาเพลงไปเปิด แล้วก็มีฉากวิบวับวิบวับรายได้อยู่ที่ 500,000 US ดอลลาร์ครับหรือประมาณ 15 ล้านบาทไทย เป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะครับ และแค่ 15 ล้านบาทเนี่ยมันก็คงมาเป็นข่าวในช่อง ZzMan ไม่ได้ใช่ไหมโดยตัวเลขที่ผมพูดไป 15 ล้านบาทนะครับยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากการขายไอเทมภายในเกมอีกนะ โดยไอเทมภายในเกมนะครับจะมีราคาตั้งแต่ 3 ถึง 20 เหรียญเลย โดยทาง Billboard เนี่ยเขาก็ได้คำนวณจากยอดขายไอเทมที่ถูกที่สุด และ Travis Scott เนี่ยก็จะได้เงินประมาณ 3% จากรายได้ทั้งหมด ดังนั้นนะครับรายได้รวมๆของ Travis Scott เนี่ยจะเพิ่มไปอีก2,500,000 เหรียญครับหรือประมาณ 80 ล้านบาท และนอกจากนี้นะครับ Travis Scott เนี่ยก็ยังได้ขายเสื้อรองเท้าซีดีจนไปถึงเพลงที่เปิดภายในตัวเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-95 เหรียญก็รวมๆแล้วทั้งหมดที่เขาว่ากันว่านะครับ Travis Scott ก็รับทรัพย์ไปประมาณเกือบ 200 ล้านนะฮะคือรายได้มันสูงจริงครับนี่แค่ทำแอนิเมชันเต้นไปเต้นมาแล้วก็เอาเพลงไปเปิดนะฮะและผมขอแวะมาแรปเปอร์ที่เปรี้ยวตีนและหาตีนเก่งกันหน่อยดีกว่าครับอย่าง69ซึ่งเซ็นสัญญา 5 ล้านเหรียญนะครับกับการไลฟ์สดครั้งเดียว คือพี่แกเนี่ยได้เซ็นสัญญากับ Global Stream Now ครับสำหรับการไลฟ์ครั้งเดียวประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งจะได้ฟังกันในวันที่ 5 ของเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ และรายได้ของพี่แกเนี่ยก็เบาๆครับ 5 ล้านเหรียญเอง หรือประมาณ 150 ล้านบาทนะครับ อันนี้ตีเป็นเลขกลมๆมานะ ซึ่งถือว่าเป็นค่าจ้างที่เยอะมากๆนะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งเดียว แม่ผมก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมแรปเปอร์ในต่างประเทศเนี่ยถึงเอาเงินมาโชว์กันนักโชว์กันหนาเลยนะฮะ
Niggas keep y'all dollars, you heard?
King of Europe. That's how we bumming. Yo, yo, hey Boogie, get your swag up. I'm more drippier than you, you heard? You heard? Yo, 50. Keep your 50. Keep all that shit. Y'all little broke ass kids compared to me, you heard? Keep your watch too. I got that same watch. And peep the drip too. Peep the fucking drip. Fuck, I'm not done. I'm not fucking done. Peep the shit right here. Peep the fucking drip. And we got American, you heard? Keep that King of New York shit, you heard? It's real shit.
และข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวเศร้ากับสตรีมเมอร์รายหนึ่งครับที่มีนามว่า Angel Rock ครับซึ่งพี่ชายของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตคาสตรีมเลยครับซึ่งมันเป็นคลิปที่น่าหดหู่มากครับเราไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยดีกว่า
What the hell's that? What the fuck is that?
Yo, Angel, I think that was gunshots, dude.
Yo, what?
Angel, you okay?
Yo, Angel. What the fuck?
Dude, what?
You're screaming.
No way.
No fucking way.
Hey guys, I'm sorry. My brother just died. I have to go.
No. What?
My bro.
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับมันเกิดขึ้นตอนที่ Angel Rock เนี่ยกำลังแข่งอยู่เลยนะครับแข่งเกม Call of Duty และพี่แกเนี่ยก็กำลังสตรีมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงผู้หญิงนะครับมาเคาะประตูแล้วก็บอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยที่อยู่ในเกมนะครับก็ได้ยินเสียงนั้นด้วยแล้วก็พยายามถามเขานะครับว่าเฮ้ยนายโอเคไหมมันเกิดอะไรขึ้นและแอนเจลนะครับก็เดินมาแล้วก็พร้อมกับบอกว่าพี่ชายของฉันเนี่ยเสียชีวิตและฉันต้องไปแล้วและเขาก็ได้ปิดสตรีมลงไปนะครับและเขาก็ได้ไปโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับบอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตและยังโพสต์ต่ออีกนะครับว่าครอบครัวของฉันมาเคาะประตูอย่างตื่นตระหนกและตะโกนว่าพี่ชายของฉันตัวเย็นมากและไม่ขยับฉันไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปยังไงและเขายังบอกต่ออีกนะครับว่าต้องขายทรัพย์สินบางส่วนเพื่อเอาเงินไปจัดงานศพของพี่ชายและโพสต์ต่อมานะครับเขาก็ได้โพสต์รับบริจาคเพื่อนำเงินเนี่ยไปจัดงานศพของพี่ชายด้วยนะครับและอีกอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าพี่ชายของเขาเนี่ยที่กินยาเกินขนาดเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าฆ่าตัวตายกันแน่นะครับแต่ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าฆ่าตัวตายนะซึ่งผมไปหาข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวมาแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ตรงกันนะครับบางที่ก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุโอเวอร์โดสเกิดจากการกินยาเกินขนาดซึ่งบางเว็บก็บอกว่า เกิดจากการจงใจฆ่าตัวตาย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าข้อมูลไหนถูกข้อมูลไหนผิด และถ้าใครมีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ ก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตายนะฮะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ทางเพจ ZzMan ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ และมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าจริง ๆ นะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะครับ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ID เกม item code และการเติมเงินก็มีถึง 3 ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook และวันนี้เราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันนะครับผม ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม โอเคนะครับ ได้มา 310 เพชรนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะฮะ